รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ ซันเดย์อาย ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบห้าแห่งนี้นะคะ วันนี้ช่วง Sunday Focus และ Sunday Variety พิมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งใจกลางเมืองกรุงเทพของเราค่ะ แต่ที่นี่นะคะยังคงเต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีตที่น่าประทับใจค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว ตอนนี้พิมก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยบ้านเรือนไทยทั้งหมด แปด หลัง ที่สร้างขึ้นบนพื้นที่จำนวน หก ไร่ค่ะ และนอกจากเราจะได้ชมความงดงามของเรือนไทยต่างๆแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นที่สะสมวัตถุโบราณต่างๆ ซึ่งเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าวัฒนธรรมของไทยด้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามพิมพ์ไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พิมก็ยืนอยู่กับพี่จำนงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่จำนง
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้พี่ช่วยแนะนำตัวเองจากกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ครับเอ่อผมจำนงกลิ่นเทพครับ ก็ดูแลส่วนพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดเนี้ยมีค่อนข้างหลากหลายหลายเรื่องราวด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจเดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมด้วยกันนะครับ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ครับผมเชิญครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของเรือนไทยหลังที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรือนไทยทั้งหมดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดหลังหรือแปดอาคารด้วยกันนะครับก็มีหอเขียนหอไตรนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆหรือศิลปะวัตถุโบราณต่างๆก็จะจัดเก็บไว้ตามเรือนไทยต่างๆนะครับซึ่งอยู่แต่ละเรือนแต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกันไป บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับก็คือเรือนไทยหลังที่หนึ่งก็มีการจัดแสดงรวบรวมศิลปะวัตถุโบราณต่างๆอาทิเช่น อาวุธนะครับอย่างน้อยก็อยู่ในประมาณสักปลายปลาย อยุธยาหรือประมาณต้นๆรัตนโกสินทร์นะครับที่มุมห้องก็จะเป็นอาวุธด้ามยาวนะครับอีกที่หนึ่งที่สำคัญนะครับในห้องเรือนไทยหลังที่หนึ่งนั่นก็คือในซุ้มปราสาทนะในซุ้มปราสาทนี้ก็จะมีพระพุทธรูปสามองค์เป็นสามศิลปะสามแบบสามสมัยสามประเทศนะครับส่วนในตู้ต่างๆก็จะมีแจกันนะครับศิลปะจีนนะครับแล้วก็จะมีเหรียญตราต่างๆนะครับเงินเหรียญเงินพดด้วงต่างๆในตู้เล็กๆนะครับแล้วก็มีชุดเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับของเสด็จกรมของชายาท่านนะครับ แต่บริเวณด้านขวามือนี่ก็จะเป็นเรือนไทยหลังที่สองนะครับซึ่งเชื่อมต่อมาจากหลังที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีสิ่งต่างๆจัดแสดงไว้ในเรือนไทยหลังที่สองนะครับก็มีตลับนะครับตลับงาช้าง
ค่ะ
ส่วนตู้ถัดไปก็จะเป็นพวกเครื่องแก้วต่างๆอันนี้เป็นศิลปะยุโรปและอันนี้ก็เป็นเตียงหรือตั่งนะครับ
นั้นทางด้านนี้เป็นขวดที่สวยงามน่ารัก
เป็นขวดน้ำหอมต่างๆจะถือถือว่าโบราณนะครับถือว่าโบราณเพราะว่าในช่วงนั้นก็ประมาณสักร้อยปีน่าจะได้นะครับที่สั่งมาใช้ในวังบางขุนพรหม
สมัยโบราณเลยไหมคะ
นัดเอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ช่วง Sunday Variety เรายังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนะคะ ซึ่งที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งรวบรวมงานศิลปะและโบราณวัตถุชิ้นสำคัญสำคัญของโลกและประเทศไทยเราไว้เป็นจำนวนมากแล้ว ที่นี่ยังมีอีกหลายห้องที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ ไปติดตามชมกันต่อเลยนะคะ
ด้านในของเรือนไทยหลังที่สามก็มีจัดแสดงนะครับก็มีภาชนะเบญจรงค์นะครับเสลียง
อืม ค่ะ
เครื่องดนตรีไทยจำลองเล็กๆนะครับแล้วก็มีสังนะครับ
พี่คะแล้วทางด้านนี้เป็นภาพแกะสลักหรือว่าภาพ
อันนี้เขาเรียกภาพลายรดน้ำครับลายรดน้ำ ก็เป็นเรื่องพุทธประวัติเรื่องราวพุทธประวัตินะครับ
แล้วทางด้านนี้อะคะพี่
ถ้าส่วนนี้ก็จะเป็นที่จัดแสดงเกี่ยวกับตาลปัตรหรือพัดรองนะครับซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
ทางด้านนี้คือโต๊ะเหรอคะ
เป็นโต๊ะจัดเลี้ยงครับผมถ้าถ้าแบบอย่างดูรูปแบบแล้วก็คล้ายๆแบบศิลปะญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ใช
เวลาใช้งานก็ยกขึ้นได้เวลาเลิกใช้ก็พับเก็บลงไป
่ โอ้ห้องนี้เป็นห้องเครื่องประดับหรือเปล่าคะ
หลังนี้จัดแสดงเกี่ยวกับวัตถุโบราณยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์บ้านเชียงนะครับอันนี้คือบ้านเชียงถือว่าเป็นยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งมีอายุราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ปีนะครับ
อืม
แต่ว่าที่เราเห็นเป็นลูกปัดต่างๆอันนี้มาร้อยใหม่แล้วครับก็มีทั้งของบ้านเชียงและของที่อื่นนะครับ
อ๋อร้อยใหม่
ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนเรือนไทยหลังสุดท้ายนะครับที่จัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องแก้วเครื่องเงินต่างๆนะครับ
ค่ะ อ๋อโอ้โห
ซึ่งเครื่องแก้วเครื่องเงินเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตกทอดมาตั้งแต่วังบางขุนพรหมนะครับมาถึงเสด็จในกรมท่านก็เลยเก็บอนุรักษ์ไว้ ครับ ตอนนี้ก็ได้ชมหมดทุกอย่างก็หวังว่าคงจะ ได้ประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับว่าผู้ที่สนใจที่จะมาชมก็ไปมาก็สะดวกนะครับซึ่งของเราเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ
แล้วมีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมไหมคะ
คนไทยคนละห้าสิบบาทครับซึ่งเป็นราคาดั้งเดิมเป็นราคาโบราณด้วยนะครับ
อ๋อห้าสิบบาท ค่ะท่านผู้ชมคะแม้ว่าในโลกปัจจุบันนี้จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายมีแต่ตึกรามบ้านช่องแต่ก็ยังมีสถานที่บางแห่งนะคะที่ยังอบอวลกลิ่นอายอดีตความเป็นโบราณแล้วก็ความสวยงามไว้ค่ะอย่างเช่นที่นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะนอกจากจะมีเรือนไทยโบราณที่งดงามแล้วยังเป็นสถานที่ที่เก็บสะสมศิลปะอันทรงคุณค่าของไทยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราหมดลงแล้วหากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลังสามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที อาร์ มีเดีย ดอท คอม ค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ